ถ้ามีเวลา เพื่อนๆก็มา เอาหญ้าเขาหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาหญ้าขึ้น อย่าให้หญ้าสูงนะครับเขาจะแย่งอาหาร เขาจะแย่งสารอาหารของเขา ตัดแล้วก็เอาทิ้งไว้โคนเขาอย่างนี้เลยครับ แต่ว่าต้องมันมาพลิกกลับ นะครับมันมาทำลายพวกบักหมุมอย่างเงี้ย พลิกกลับบ่อยๆเพราะว่าด้วงแรดอ่ะเขาจะอาศัยอยู่ประมาณนี้นะครับ อย่าให้มันทับถมจนเป็นที่อยู่ของด้วง นี่ต้นแรกนะครับ ถ่ายยาวๆเลย เพื่อนสังเกตดูต้นนี้ ใบนี้โดนตัด ตั้งแต่เขียว นะครับโดนตัดตั้งแต่เขียว ทีนี้เขาไม่เลี้ยง ลูก เลี้ยงจันทร์เลยครับ ใบก็เริ่มแห้งยังไม่ร่วงเลยทีนี้คือแห้งสีเหลืองแล้ว เนี่ย3-4 ใบ ลักษณะนี้คือเขาขาดน้ำแบบ เยอะเลยครับดู ใบแห้งทางที่ใบยังไม่ถึงอายุที่มันจะแห้งขนาดนี้นะครับ มันแห้งออกก่อนเลย เดี๋ยวเขาคงจะตัดเลยครับ เพราะว่ายังไงเขาก็แห้งแล้ว นะครับ ถ้าใบแห้งๆอย่างเงี้ยคือตัดออกได้เลยนะครับตัดออกจากต้นเขาได้เลย แต่ใบอย่างนี้ห้ามตัดเด็ดขาดนะครับใบเขียวๆเขา อันนี้ก็แห้งแล้วนะครับ ตัดเลยครับ เหลือแค่ลูกเดียว
สอง
อันนี้ก็น่าจะเป็นทุยแล้วครับนี่ น่าจะทุยเหมือนกัน อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว
เอาไว้ก่อน
มันเป็นอะไรวะเนี่ย เนี่ยมันเป็นหมดเลยมันเป็นเพี้ยไฟเหรอ นี่แค่นี้ก็เป็นเหมือนกันนี่ เป็นมาถึงจันเลยไม่ใช่เป็นแค่ใบ เพี้ยหรือเปล่า ต้องเอายามาฉีดแล้วเพื่อนเนี่ยเพี้ยลงแล้วครับนี่ ใบเนี้ยยังไม่ถึงเวลาแห้งมันก็แห้งดูที่ครับลามขึ้นมาถึงจันเลย เนี่ยลูกนี้ก็ไม่โตแล้วครับ อันนี้ก็ โอ้ยอันนี้ก็แตกเลย
มันป่วยตามคน
นี่ใช่นี่ น้ำไม่พอ นี่น้ำไม่พอ นี่จะเป็นนี้เลยครับถ้าน้ำไม่พอเหมือนจะเป็นลูกแตกแบบนี้เลยครับ
ก็ช่วงจังหวะที่เขาไม่อยู่
เราก็ไม่โต
ลูกน้องไม่อยู่
พอลูกน้องแค่เขาไม่ได้กรีดยางเขาปิดหน้ายางเนี่ยลูกน้องเขากลับลาวเขากลับบ้านแล้วปกติคือเขาจะลดให้วันเว้นวัน แต่พอลูกน้องกลับบ้านไปก็ไม่มีใครมาลดคมมาเปิดอาทิตย์ละครั้ง บางทีก็พ่อตาแม่ยายก็มาเปิดบ้างดูสิครับดู มันเหมือนโดนมีดโดนอะไรเลยไม่รู้อะ ดู เป็นแบบนี้เยอะเลย ดูทุเรียน หน้าหนาวที่ผ่านมาเมื่อกี้ โดนหนาวแบบหนาวจัดเลยครับ <laughs> ใบร่วงหมดเลย แต่ก็ดีกว่าต้นอยู่บ้านน่าจะได้กินอยู่หรอกทุเรียน3ต้นนี้ เพราะว่าอยู่บ้านนี้คือตายหมดแล้ว ดินมันไม่เปื่อย อันนี้ก็ติดลูกแล้วครับ โอ้อันนี้ก็ติดเยอะอยู่ ที่เรากรีดเขาไปช่วงนั้น ตอนแรกก็นึกว่ามันจะไม่ติด นะครับ ติดเยอะอยู่ อันนี้ก็เริ่มติดแล้วครับ สองต้นนี้ที่ออกช้าที่เรา มากรีดให้ มากรีดใบเขานะครับ โอ้ย ยอดทุเรียนหักหมดแล้วเพื่อน จะเป็นต้องตัดแล้วล่ะตัดออกจากครึ่งนึง
ตัดออกเลยมัน
เสียดายยอดทุเรียนเลยครับ กำลังสวยเลย อันนี้ก็น่าจะโตอยู่ ไม่กินอยู่หรอกทุเรียน3-4ต้นนี้ อันนี้ก็อย่างดกเลยเพื่อนๆดูสิ ดูจันแทงมาใหม่ก็อย่างดกครับ ใบใต้อย่างเงี้ยจัดการเลยนะเพื่อนไม่ต้องเคี่ยวไว้นะ จัดเลย อันนี้ก็ กินจนหมด เดี๋ยวหยุดแล้วก็ถ่าย